เสียดายครับไม่ได้เอาขากล้องมานะครับทุกคนหญ้าหนาๆเงี้ยนะครับเครื่อง OSUKA นะครับผม สี่สิบโวลต์นะ เปิดโหมด high นะครับ ตัดได้สบายๆนะเดี๋ยวกลับกล้องพลิกกล้องแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึง นี่ครับหญ้าหนาๆเลยนะครับนะอ่ะเห็นไหม ทุกคนจำตรงนี้ไว้นะ นะครับจำต้นไม้ตัวนี้ไว้มุมนี้ นะครับผมนะ มุมนี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายมุมนี้ให้ดู เสร็จแล้วนะครับทุกคนนะ ก็ผมจะไม่ตัดลงไปข้างล่างนะผมตัดแค่มันเดินได้นะอันนี้เป็นคูสระน้ำนะครับผมนะจำต้นไม้ต้นนี้ได้ไหม เดี๋ยวหาว่าผมโกหกอีก นะ นี่มุมเดิมนะครับไปเทียบกันเอาเองนะ ก็มันตัดได้ดีมากๆนะใบที่ใช้เป็นใบของคนตีเหล็กนะครับผม อืม นะก็ฝากคนตีเหล็กไว้ด้วยนะครับ ดูกิ่งไผ่อย่างเงี้ย เห็นไหม ตัดได้สบายๆเลยนะ อืม นะต้นไผ่อย่างงี้เราตัดได้สบายแล้วหญ้าที่เราตัดนะมันเป็นหญ้าไอ้เนี่ย เนี่ยต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยแข็งๆนะครับ ดูตอหญ้านี่ดู เห็นไหมหญ้าเหนียวๆนะครับหญ้าไอ้เนี่ย นะครับ ที่มันจะปักตามกางเกงเราอันนี้มันยังไม่แก่นะผมก็เลยชิงมาตัดออกก่อนนะครับผมอืม ก็ นะ ใครสนใจที่มองหาเครื่องตัดหญ้าดีๆอยู่นะครับผมนะคนตีเหล็กไม่ใช่ OSUKA นะครับ มอเตอร์อยู่นี้นะครับผม แบตเตอรี่สองก้อนนะตัวแฮนด์ออกแบบมาดีมากๆนะครับผม เออ นะข้อเสียก็คือตัวนี้แหละที่ผมมองว่าเขาไม่ทำไอ้นั่นมาให้นะครับผม นะข้อเสียคือตัวนี้แหละ พอเราหมุนไปหมุนมานะมันอาจจะกัดตัว ตัวเนี้ย ตัวเพลาตัวเนี้ย นะครับตัว ก้านตัวนี้ได้นะครับผมทำให้ก้านมันขาดได้นะครับอันนี้คือข้อเสียที่ผม ไม่ค่อยชอบนะแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะ ตัวแบตเตอรี่ มันสั่นนะครับผมเออ นะแล้วก็ตอนนี้มีเสียงตัวนี้ถ้าเกิดทางหญ้าหนาๆอย่างเงี้ยนะผมจะถอดตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปทุกคนจะเห็นผมถอดตัวนี้ออกแล้วนะผมจะไม่ใส่แล้วนะครับผมจะใส่กรณีที่มันตัดตัวของ ซี เอ็น นะผมไม่ค่อยชอบเลยนะ ตัวเนี้ยนะครับมันกันได้ไหมกันได้ระดับหนึ่งนะแต่เราป้องกันที่ตัวเองเราก็ได้นะเออ ก็ประมาณนี้คลิปนี้นะครับผมนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับผม ให้ด้วย